ตอนนี้ประชากร noob ของเรามีน้อยมาก เราควรทำไงดี สิ่งที่เหลืออยู่ มีแต่พวกปัญญาอ่อนพวกนี้ พวกมันสนุกกันมากไหม หยุดเล่นได้แล้ว ถ้าคืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป noob เนี่ยพวกเราจะต้องสูญพันธุ์แน่เลย พวกเราไม่มีทางเลือกนอกจากสร้างโรงงานผลิต noob ขึ้นมา Noob Factory Simulator เกมนี้จะเป็นเกมที่ทำให้คุณนั้นขยายเผ่าพันธุ์ noob ของเราต่อไป ก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงก่อนว่าเผ่าพันธุ์ noob นั้นเอ่อกากนะครับ มันเหมือนเศษเดนของมนุษย์ครับผมที่เอ่อร่างกายอ่อนแอมาก เราจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดเขาด้วย ตรงนี้เราจะมีเครื่องโรงงานในการผลิต noob และนี่ก็จะเป็นเครื่องใส่เกราะนะครับที่จะทำให้ noob ของเรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเราก็จะพาเขาไป train ไป train เสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการ enchant เขา enchant เขาเสร็จ เราก็จะทำการประเมินค่าเขาว่าเขานั้นผ่านคุณสมบัติหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาผ่านนะครับ เขาก็ผมจะถูกเอาวางไว้ตรงนี้ พอเราวางเขาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ นี่เป็นเวลานับถอยหลังนะครับ ที่เราจะส่งเขานั้นไปขายในตลาดมืด แต่เดี๋ยวก่อน มึงต้องการที่จะขยายเผ่าพันธุ์ไม่ใช่เหรอ คือต้องการขยายด้วย แต่ในขณะเดียวกันกูก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาบางตัวนะครับที่มันไร้ประโยชน์ครับผมเอาไปขายในตลาดมืด และเราจะเก็บตัวที่มันโหดๆไว้ อย่างตัวเนี้ยมันดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาไอ้กากนี่ ไปขายแทนนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวแรออกมา เป็นไง และนี่เป็นกองทัพ noob ที่มีประสิทธิภาพของผมเอง เอาล่ะ เราจะทำการ teleport นะครับ ไปยังโลกแห่งความจริงกัน แล้วเรานั้นจะเอาพวกเขาไปต่อสู้จนตัวเขาตาย เพื่อเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีนะครับว่า ถึงแม้ว่าฉันจะเกิดเป็น noob แต่กูไม่กาก เจ้ายักษ์หน้าโง่มองหน้าดำหกอะไรกูไม่กากนะเว้ยสามลุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชม การลุมแบบไร้อารยธรรม แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราจำเป็นที่ต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะครับ ตาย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  อืมปกป้องศักดิ์ศรีของ noob เรียบร้อย พอเราฆ่าเสร็จเราก็จะได้เงินมาเอาล่ะเพื่อนๆโจมตีมันสามหนึ่งเลยสามหนึ่งเราไม่จำเป็นที่ต้องสนความยุติธรรมใดๆนะครับ โลกใบนี้โหดร้ายมากกว่าที่คิด ตายซะแกตาย อืมเรียบร้อยเอาล่ะเก็บเงินมาแล้วนี่อะไรวะเนี่ยถึงตัวจะไปแล้วแต่วิญญาณยังอยู่ในใจพวกเรา <laughs> คือแบบว่ายังไงคือตัวตายแล้วแต่ว่าเอ่อความห่วงใยยังอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยครับเอ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ยนี่โคตรเจ๋งเลยว่ะผมเอาตัว noob กากๆเอาไปขายแม่งเลย แล้วก็เอาตัวนี้มาแทน เฮ้ยเดี๋ยวกูกดผิดเปล่าวะ เอาตัวนี้มาแทน เออ เดี๋ยวผมจะต้องอัปเกรดโรงงานของผมก่อนนะครับ เพื่อผลิต noob ที่มีคุณภาพมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเราผลิตเศษเดนมาครับผมเราก็แบบว่าโดนรังแกอย่างน่าสงสาร อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่โอเคนะครับ อัปเกรดเลย อัปเกรด อัปเกรด จริงๆเรามีเงินเยอะมากเลยนะเนี่ย กูอัปเกรดแบบสุดๆไปเลยดีกว่าเงี้ย ต่อจากนี้เราให้คำสัญญาว่าเราจะผลิตแต่ noob ที่มีคุณภาพดีและเงินกูหมดเลย คือเอาจริงๆเป็นเกมที่ดีมาก เดี๋ยวผมต้องเติมก่อน อืม noob team บวกหนึ่งเราจะสามารถใส่ noob ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ คือเพิ่มอัตราการหมาหมู่เข้าไป ผมชอบมาก โอเค เราซื้อไปแล้ว ควรซื้อ วี ไอ พี ดีไหม มันให้แค่ name tag โอเค กูไม่ซื้อ เราซื้อ faster noob นะครับ เพื่อที่เอ่อ noob ของเรานั้นจะได้วิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการซื้อ lucky ด้วยนะครับ ซื้อ lucky ด้วย เพราะว่าเอ่อดวงเรานั้นกากเกิน นี่ ถ้าเราโชคดีครับผมเราจะได้ noob ที่เรียกได้ว่าน่าจะโหดมากขึ้นกว่าเดิม ในดูคุณภาพการผลิตหน่อย เอามานี่อืมเพียงเท่านี้เราก็ได้ทีมของเรามาแล้วนะครับ ทีมคนเก่งเว้ยและด้านล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นการอัปเกรด noob ป่ะวะ ผมจะอัปเกรดตัวนี้ เอ่อกดคลิกอัปเกรด Attack ดู
Wow!
มันอัปเกรดอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า fail ทำไมมันได้ weak กากกว่าเดิมอีกเหรอ เดี๋ยวดิ ไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่ อืม อัปเกรดเลย อัปเกรดต่อ อืม โอเค หยุดอัปเกรดตรงนี้ อัปเกรดเกาะ เพราะว่า เฮ้ย ดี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  เอ้า มึงได้ wood มา เดี๋ยวใหม่ เฮ้ย มึงจะกากกว่าเดิมแบบนี้ไม่ได้ what หรือว่าสิ่งที่ผมได้มันเถื่อนอยู่แล้วอะมันเป็น wood บวกสิบสองอะงั้นผมอัพอย่างอื่นเอา อ่ะ อัปเกรด value ทำให้ขายแพงมากขึ้นกว่าเดิม เอ้ยราคาแพงไอ้หนุ่มน้อยไอ้ <laughs> อันนี้บอสเหรอวะเนี่ย ดูมันทำหน้า ได้โปรดหยุดทำหน้าอย่างนั้นนะ ผมมั่นใจในคุณภาพของ noob ของผมมาก เพราะว่าผมอัพมาเยอะ ต้องการที่จะต่อสู้กับบอสจริงไหม yes ต่อสู้เลย เฮ้ย มันเป็นซีนแบบนี้เหรอ เลือดมี หนึ่งพัน โอ้ยกระจอกนะมึงเจอ noob กูสี่ตัวเป็นไงล่ะ โดนลุมสุบเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไหวไหวไหว <laughs> โดนลุมต่อยตายแอะ เรียบร้อยเลย นี่ผมปลดล็อกเลยเนี่ย nature noob noob แบบธรรมชาติคุณผู้ชม นี่เป็น noob แบบไม่ผ่านการสังเคราะห์คุณผู้ชมครับ มาจาก nature ล้วนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราเปิดกล่อง อันนี้คือมันให้เราเลือกใช่ไหมอี อ่ะ เจ้ากล่องนี้ ได้ luck บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเปิดกล่องอื่นได้ไหมวะ เปิดเลย What No ก็ว่าทำไมมันถึงต้องมี game pass นะคุณผู้ชม คือเราต้องซื้อ game pass ในการปลดล็อกไอ้กล่องนี้ทั้งหมด โอเคผมซื้อ ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่า เปิดนานนะเนี่ยเรา อืม ได้มาเป็นเงินสด มาได้กล่องหนึ่ง เย้ แบบหนึ่ง game pass เก็บของต้องมาละ กูขี้เกียจเดินไปเก็บ จัดไปเลย อ่าโอเค แจมแจมแจมเหมือนตัวเราจะมีแม่เหล็กเว้ย อันนี้ผมชอบ รู้อะไรบ้างสถานที่นี้นั้นกากเกินไปนี่เราไปที่ใหม่เลยคุณผู้ชมบิชชี่เบย์ เรียบร้อย เราจัดการกับคนแคระคนนี้ก่อนเพราะว่าเขานั้นดูกระจอกที่สุดนะครับ ลุมต่อยมันเพื่อนๆลุมต่อยมัน เรานั้นไร้อารยธรรมอยู่แล้ว ลุมต่อยมัน ลุมต่อยมัน อืม ลุมเจ้ายักษ์นี้ด้วย ว้าว oh my god ตายเลยหนึ่งตัว ไม่เป็นไรเรายังมีอีกสามตัวเฮ้ยมันต่อยแรงมาก เฮ้ยหยุดต่อยแบบนี้นะเว้ยมันต่อยรุนแรงว่ะฆ่ามัน มันฆ่าพี่น้อง <laughs> มันฆ่าพี่น้องเราแป๊บนึงนะ ถ้ามันเป็นผีแบบนี้นะกูจะเอาเป็นไปแบบฟื้นคืนชีวิตยังไงวะ Hero Never Die อ่ะ oh my god เดี๋ยวแป๊บนึง ผมเอาตัวที่มันเป็นผีออกไปก่อนได้ไหม ตัวไหนวะที่มันเป็นผีไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มั้งไม่รู้แต่เอาตัวนี้มาก่อน โอเคโอเค อ๋อ ตรงนี้เป็น med bay โอเคโอเค เราสามารถเอาเจ้า noob ของเรานะครับไป heal ตรงนี้ได้ ถ้าเราเอาตัวที่มันเป็นผีมา heal ตรงเนี้ย มันน่าจะฟื้นคืนชีพเปล่าวะ ใช่ไหม นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เอามาเอามา นายพร้อมกับการต่อสู้ครั้งต่อไปแล้วเพื่อนเอ๋ย ส่วนตรงนี้เป็น Researcher นะครับ ผมเพิ่ง research เกี่ยวกับ Nature Noob ไป เราจะสามารถผลิต noob ตัวอื่นได้ นอกจาก noob ธรรมดา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้น่าจะแบบแพงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่มันก็จะแบบสุ่มๆกันไปอะแหละ เป็นไง Nature Noob ราคาขาย สี่ร้อย กว่าบาท โคตรกากเลย เฮ้เฮ้กลับมาแล้วจำฉันได้หรือเปล่าฮะ แก ตบ ตบเลย อืม สุดยอดเอาละคุณผู้ชมคิดว่าผมตีบอสไหวไหมวะ ผมว่าผมไหว <laughs> ทำไมหน้าตามันน่ารักจังเลย บอสเผ็ด มาเลย Mushroom Noob โอ้โหยหน้าตาแบบโคตรสาว จัดไปลุมต่อยมันลุมต่อยมัน อืม Amazing มากลุมต่อยมัน ไหวไหวไหวยังไงก็ไหวคุณผู้ชม noob เรานั้นระดับ epic ทุกตัวเลยนะเว้ย มันสู้ไม่ได้หรอกนะ ยอมจำนนเถอะเอาจริงๆแพ้ละ ดูมัน เรียบร้อย ดับ ผมปลดล็อกนะครับ Mushroom Noob มา ตรงนี้มีแบงค์นะครับ หรือว่ามีธนาคารด้วย ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวไหนเนี่ย มันสมควรค่าแก่การเก็บไว้คุณก็สามารถเอามาฝากไว้ตรงนี้ได้ หรือถ้าเกิดคุณนะครับไม่แคร์คุณก็ขายมันทิ้งแม่งเลยนะครับ ไม่ต้องเอามาฝากไว้ในแบงค์ เอาละหลับตานะครับ หลับตา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคุณมองเลยไม่เห็นทั้งนั้น ดูดิ ผมมี gem เยอะขนาดนี้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ อืม แป๊บหนึ่งต้องซื้อ Player EXP คูณสองเลยนะครับ EXP Boost อีก อื เดี๋ยวว่าไงนะต้องใช้เงินเป็นแสนเลยเหรองั้นกูฟาร์มแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอฟาร์มเงินก่อนเรียบร้อยไปหาเงินมาพร้อมแล้วอืมปลดล็อกที่ต่อไปนี่เป็น bandit เนี่ยคุณผู้ชม ผมยังถือว่าเจ้าพวกนี้ยังกากอยู่อะเราต่อสู้กับบอสเลยดีกว่าเงี้ยบอสเลยวะเนี่ยบอสแบบหัวหินจัดไปเลยเลือดมีเท่าไหร่นะเกือบ ห้าพัน Rock Noob โอ้ยฉันจะเอาแกมาเป็นคอลเลกชันของฉันให้ได้มานี่ แกมันกระจอกเกินไปดูนี่โจมตีอย่างรุนแรงเอ้ยไม่ไม่กูหลบเก่งเฮ้ยมันตีแรงไหมวะ โอ้โอ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ใช้ได้อยู่นะครับมันก็ยังตี noob ของผมยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ใช้ได้ใช้ได้นี่อะไรเนี่ย attack what เก็บปุ๊บเราจะ attack แรงมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าคงเป็นอย่างนั้นเก็บ attack ตายเลย easy เกิน oh my god เดี๋ยวแป๊บนึงเอาตัวไหนออกไปก่อนเอาตัวนี้ออกไปก่อน ตัว legendary เอ เค legendary มาอีกแล้วแสดงว่าเหมือนผมพลาดอะไรไปเยอะเหมือนกันนะเอาจริงเหมือนกูพลาดอะไรไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ก็มีโอ unique unique สลับตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ไปเก็บโอเคแล้วดึงตัวนี้มาเนี่ยผมว่าผมพลาดอะไรไปเยอะแน่นอนระหว่างตอนที่ผมนั้นไม่ได้แบบเฝ้าตรงหน้าเนี่ยดูดิระดับ legendary ของผมตัวอื่นทั้งนั้นเลยแต่ว่าพลังโจมตีจะกากไปนิดนึงนะครับมันสิบสองเอง อืมก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อย่างนั้นเราไปอัพดีไหมอัพตัวที่มันแบบเป็น unique อะอัพ unique นะครับอัพ attack เพราะว่าตัวนี้นั้นอึดมากแม่งเกาะยี่สิบเอ็ด โอเคเราจะอัพพลังโจมตีมันอ่ะละพร้อมแล้วนี่อะไรวะเนี่ยมีปราสาทด้วย Giant Knight อืมแกเป็นอัศวินอย่างนั้นเหรอโดนลุมสุบหน่อยเป็นยังไงล่ะ ผมพยายามนะครับที่จะอัปเกรดครับผมค่าโจมตีให้มันมากกว่าสิบสามเดี๋ยวตะกี้มันมีแบบท่าอะไรวะมีต้นไม้ตกใส่หัวด้วย เหมือนเป็นพลังพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวคุณดูดีๆเนี่ย <laughs> มันน่าจะเป็นความสามารถพิเศษนะครับของเอ่อ Nature Noob เว้ยนั่นแหละพร้อมสู้เลย แกมันกระจอกเกินไปแล้ว Big Angry Noob อืมกำลังโมโหอย่างนั้นเหรอมึงเจอลุมเลยจะแบบโมโหกว่าเดิมอีกเลือดมีเป็นหมื่นเลยนะ ต้นไม้ตกใส่หัวมันแล้วเออเออเอาว่ะด้วยพลังแห่งธรรมชาติแป๊บนึงกูเก็บ Attack กูเพิ่มก่อน Attack อืมเข้าไปเยอะมากเฮ้ยจะตาย noob epic กูโอ้โหแม่งโดนต่อย โดนต่อยแบบหนักๆคุณผู้ชมต่อยแรงนั่นน่ะเดี๋ยวมึงโดนกูโอ้โหกลายเป็นวิญญาณแล้วไหมยัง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 ไม่เป็นวิญญาณนะครับ อ่าเรียบร้อยเป็นวิญญาณเดินตามกูเลยรอก่อนเถอะแกอืม กูเก็บ damage อยู่ Damage attack โจมตีมันเกือบเอาไม่รอดเหมือนกันนะ ดีที่ไอ้พวกเนี้ยผมมันอึดมากเลยอะที่ตัวนี้มันตายก่อนนะครับ เพราะตัวนี้แม่งมีเลือดแค่สองร้อยกากไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าผมเอาตัวที่มันเป็นผีร้าย ไว้ตรงนี้ เอ้ย โอเค โอเค มีการฟื้นคืนจากความตาย เอ้ยโอเค โอเค I love it guys เอาล่ะพวกแกไปฮิวด้วย แม่งโดนต่อยมาผมปากแตกกันทุกตัว นี่ผมปลดล็อกไป desert ได้แล้ว ทะเลทราย แต่ว่าผมคงยังไม่ไปนะครับในคลิปนี้ เพราะว่าผมนั้นน่าจะอัดมาเลยเวลา <laughs> น่าจะอัดมาเลยเวลาแล้วนี่เป็นเกมที่ดีเป็นเกมที่สนุกมาก เกมดีแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณนั้นควรที่จะไปเล่น oh my god unique โอเค เก็บเอาไว้ก่อน ถ้าคุณอยากให้มีpart สองก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกัน เป็นเกมที่สนุกดี ใช่ I love this game.